ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม AUTOSMARTPHONE วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนระดับตำนานที่กลับมาในปี 2026 กับดีไซน์ที่ทันสมัยและสเปคที่น่าประทับใจมากมากกับ Nokia N73 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่ชื่อที่คุ้นเคย แต่เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตระกูล N Series ที่ครั้งหนึ่งเคยครองใจคนทั้งโลก เมื่อได้สัมผัส Nokia N73 2026 สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความหรูหราและความพรีเมียมของตัวเครื่อง ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอยที่ให้สัมผัสแน่นมือ ดีไซน์บางเบามีความโค้งมนตามสไตล์ยุคใหม่หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด 2K บวก Refresh Rate 144 Hz ทำให้การดูวิดีโอและการเล่นเกมลื่นไหล สีสันสดใสและคมชัดสุดๆ รองรับ HDR 10 บวกอีกด้วย ด้านประสิทธิภาพ Nokia N73 2026 มาพร้อมชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่แรงและประหยัดพลังงานที่สุดในตลาดตอนนี้ RAM 12 GB และ ROM 256 GB แบบ UFS 4.0 ช่วยให้การใช้งานทุกอย่างเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นการสลับแอปการเล่นเกมกราฟิกสูง หรือแม้แต่การตัดต่อวิดีโอก็ทำได้อย่างไม่มีสะดุด กล้องคือจุดขายสำคัญของรุ่นนี้ กล้องหลังจัดเต็มด้วยเลนส์ไซส์ความละเอียดหลัก 200 MP พร้อมระบบกันสั่น OIS และ AI ที่ช่วยวิเคราะห์ภาพแบบเรียลไทม์ ถ่ายกลางคืนได้ดีมากรายละเอียดครบแสงไม่แตกส่วนกล้อง ultra wide 50 MP ก็เก็บภาพมุมกว้างได้ยอดเยี่ยม และยังมีเลนส์ telephoto 12 MP ซูมได้แบบไม่เสียรายละเอียดกล้องหน้า 32 MP พร้อม AI Beauty สำหรับสายเซลฟี่ก็ไม่ผิดหวัง แบตเตอรี่ขนาด 5,100 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 100W และยังมีชาร์จไร้สาย 50W ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ และที่สำคัญระบบระบายความร้อน Vapor Chamber รุ่นใหม่ของโนเกียก็ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเวลาใช้งานหนัก ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ Pure Android 14 ที่ไม่มีโฆษณาหรือแอปขยะมากวนใจ อัปเดตไวและมีความปลอดภัยสูงนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เด็ดๆ อย่างการสแกนลายนิ้วมือใต้จอระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า และลำโพงคู่สเตอริโอที่มาพร้อมระบบเสียง OZO Audio ที่เป็นเอกลักษณ์ของโนเกีย เรื่องการเชื่อมต่อ Nokia N73 2026 รองรับ 5G Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 และยังมีพอร์ต USB-C 4.0 ความเร็วสูง รวมถึงยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นโนเกีย โดยยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร อยู่ด้วยสำหรับใครที่ยังรักเสียงแบบคลาสสิกก็ต้องชอบแน่นอน จุดเด่นอีกอย่างคือการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 และโครงสร้างที่แข็งแรงมากเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ยาวๆเหมือนโนเกียยุคก่อนที่ทนทานจนกลายเป็นตำนานและตอนนี้ N73 รุ่นใหม่ก็กลับมาทำให้คำว่า ทนจริง กลับมาอีกครั้ง ในแง่ของราคานั้น Nokia N73 2026 เปิดตัวมาในราคาที่จับต้องได้อยู่ที่ประมาณ 22,990 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่ได้ โดยเฉพาะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของโนเกียหรือใครที่มองหามือถือที่มีทั้งกล้องเทพ ดีไซน์หรูและแบตอึดรุ่นนี้ถือว่าไม่ควรพลาด โดยสรุปแล้ว Nokia N73 ปี 2026 เป็นการกลับมาที่น่าประทับใจทั้งในด้านดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องและความคงทนถือว่าเป็นมือถือระดับเรือธงที่มาในราคากลางๆแต่ให้ประสบการณ์แบบพรีเมียมใครที่คิดถึงความเป็นโนเกียแบบคลาสสิกแต่ต้องการฟีเจอร์ยุคใหม่ ต้องลองสัมผัสรุ่นนี้ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าโนเกียยังไม่เคยหายไปจากวงการสมาร์ทโฟนเลย